สวัสดีค่ะทุกคน พี่อ้วนนกเขาใหญ่ค่ะ หนูขออีกคลิปหนึ่ง เดี๋ยวหนูจะพาไปดูลูกเจ้าโอ่ง สายเจ้าโอ่ง ต้องบอกว่าสายเจ้าโอ่ง เพราะว่าวันนี้จะพาดูทีเดียวหลายตัว
ใช้คำว่าสายเจ้าโอ่ง สาย อัศจรรย์มากอัศจรรอหันนะ
อืม เจ้าโอ่งเป็นนกต่อที่ได้มาจากพี่เด่น พี่เด่นให้มาเพาะขยายพันธุ์ให้มาเล่นนะคะ เดี๋ยวไปดูลูกเขากันนะคะ ว่าจะมีแบบไหนบ้าง
ตามมา
ไป
ตามมาเร็ว มาแล้ว
ทานทานถ่ายแล้วค่ะถ่ายแล้ว
เร็วเร็วสวยๆ เร็ว
รู้ ไม่เอาละได้ยกเดียว
นี่อ่ะ เอาเร็ว สวยๆเลยสองปีกเร็ว สองปีก
ได้ปีกเดียว
นี่ตอนนี้ขึ้นแล้วอืม
เขาตังแล้วแล้ว
เร็ว
มันรู้ รู้
รู้จริงๆเนี่ย
วันนี้ยกไม่สวยนะคะ คุณลูก เอาใหม่นะคะ
เห็นไหมล่ะยกไหมเร็วยกปีก
เออสองปีกเลยโอ้โหสวยมากวันนี้
เออสองปีกเลยโอ้โหสวยมากวันนี้ เออสองปีกเลยโอ้โหสวยมากวันนี้
ให้ทายทุกคนว่าวันนี้คือใคร
เมื่อก่อนยกปีกเดียวนะครับนี่ นี่ยกสองปีกแล้วจริงๆไม่เอาแล้วไม่ได้ไม่
อีกที อีกที ได้ไหมข้าวตัง ตัวนี้คือข้าวตังนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมีคลิปเสียงให้ฟังนะคะ เจ้าข้าวตังนี่คือ
ย้อนกลับไปย้อนกลับไป อ่ะ สองตัวนี้เป็นพี่น้องกัน
อืม
นะครับคนละคอก
อืม
พ่อแม่เดียวกันลูกเจ้าโอ่ง
อืม
สองตัวนี้ตอนแรกเป็น บางไพทั้งคู่ นะครับ
ตอนนี้
แต่ตอนนี้ เขาตังยกสองปีกแล้ว ตัวนี้ก็ยกสองปีกแล้วนะครับแต่ตัวนี้ถ่ายคลิปไม่ค่อยได้
อืม อืม เหมือนรู้อ่ะ
นะครับเหมือนรู้แต่วันนี้ เขาตังเสร็จเราแล้ว เรียบร้อยนะครับ
<laughs> สายเจ้าโอ่งนะคะ พี่ๆท่านไหนที่รับไปดูแล
อ่า
รอลุ้นได้นะคะ พี่ๆเพราะตัวเนี้ย
ระวังจะเป็นบางไพ
ตัวเนี้ยมัน อายุชนขวบยังคะ
ชนแล้ว
อ่า เพิ่งชนขวบก็คือรุ่นที่หนูขายไปรุ่นที่แล้วล่ะค่ะ
ดู
โอ้ โอ้ ขุนศึก ขุนสุข
สามตัวนี้พ่อแม่เดียวกันหมดนะครับ
แต่คนละโทนเสียง
ใช่
มีทั้งผ้าแดงขุนศึกเสียงติดแม่
อ่า
ผ้าลายสก๊อต
ตัวนี้ไม่มีชื่อ
ยังไม่มีชื่อ
แต่เขาตัง จะเป็นเสียงเดียวกัน
อืม
นะครับ เสียงเดียวปีใหม่นั่นแหละ อืออือ อือ อือ
ก็ยก
อือ อือ อ่ายกข้างเดียวเลยครับ เห็นไหมเห็น
ไม่ถนัดไม่ถนัดเขาไม่ถนัดเขาเห็นชัด
เห็นชัดไหม อ่านั่นแหละ
แต่เว
ก็
เวลาอยู่กับหนูอะจะไม่ค่อยยกถ้าหนูเดินเข้ามาคนเดียวอะ
อ่า ใครคือ ไม่ยกอะ
ไม่ยกละ
เขาจะยกตับแรกนะทุกคนเขาจะยกตับแรกนะแต่เมื่อกี้ไม่ได้ตับแรกนะเมื่อกี้ตับสองแล้วนะแล้วเราก็ยก
อืม อืม ตับสอง อ่ะลองเข้าตัง
เอาตังค์เลย หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
เข้าตัง
รู้รู้ว่าถ่าย
เข้าตังเร็วๆลูก ตัง ไม่เอา แต่ตัวนี้ยังไม่มีชื่อนะคะ ทุกคนยังไม่ได้ตั้งชื่อนะคะ
อ่ะ เร็ว เร็ว
ลูกเจ้าโอ่งเหมือนกัน อายุ เพิ่งชนขวบมั้งก็คือ
นี่นกผมเอง
อ่า รุ่นพี่
เร็ว
ล่าสุดที่หนูขายไปนะคะ
เร็ว เร็ว เร็ว
ไม่เอาแล้วหลายครั้งแล้วไม่เล่นกับพ่อแล้วนะ
เร็ว อ่ะไม่เอา
ประมาณนั้น
รู้โอ้ยเร็วเร็วเร็ว เร็วคึกเร็วเร็ว เร็ว อันนี้เทพกลัว อันนี้เทพกลัวนะครับมันไม่เหมือนกันนะทุกคน
<laughs> ขุนศึกนะคะ ขุนศึกเสียงติดแม่นะคะทุกคน
อันนี้คือ เทพพนม นะครับแต่อันนี้คือเทพกลัวต่างกันนะเนี่ยอ่าเทพกลัวจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย
อืม <laughs> เทพกลัวไม่ได้ครูยกเฉยๆ
เทพกลัวจะยก จะยกอย่างเดียวนะครับไม่คูนะครับนี่คือเทพกลัว
เออ อืม
เดี๋ยวบางคนบอกเอ้ยไม่ใช่อันนี้เทพกลัวไม่ใช่ครับมันไม่เหมือนกันเรามีตัวอย่าง
อืมอืมอืม
แยกแยะให้เห็นชัดๆนะครับ
ครูก่อนแล้วก็ยก
ก็จริงๆแล้วปกติแรกๆคือโดยทั่วไปครับปกติเลยจะคูยกปีกข้างเดียว
อืม
พอมาหลังๆความสมบูรณ์เริ่มเกิดก็จะยกสองข้างแล้วเมื่อกี้ยกสวยมากแต่ปกติอ่ะผมไม่เห็นตลอดแต่ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ตั้งใจถ่ายแต่เวลาตั้งใจถ่ายปุ๊บเขาก็จะไม่ยกก็ได้อย่างเงี้ยเนี่ย
อืม อืม อืมตวาดพ่อแล้วหนึ่ง
เนี่ย เนี่ยก็จะเก๊ๆกลางๆอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมก็ไม่ค่อยคู
อืม ตวาดพ่อแล้วหนึ่ง ขุนศึกนะคะ
ขุนศึกนะครับ
พี่อ้วนเอาออกฝึกแล้วนะคะทุกคน
จะเป็นนกต่อในอนาคตเนี่ยนะครับ เอาใครดีอะ
พอแล้ว
อ๋อมีเด็ก
คลิปนี้นะคะ จะมาให้ดูว่า สายเจ้าโอ่งนี่หลากหลายมากเลยทุกคน
เจ้าโอ่ง ให้ได้ทั้งหลิวตัน
อืมเรียวเฟือง
หลิวเฟือง หนึ่งกุก
สองกุก
สองกุก เทพนม ก็ให้ได้
อืม
นะครับ
อืม เสียงเล็กให้ได้ เสียงกลางไปได้
อ่า
เสียงใหญ่โพดโพก็มี
ตอนนี้มีใหญ่กว่านี้อีกนะครับ
อืม ตัวที่เก็บไว้ให้พี่เด่นใช่ไหม
ใช่
เราจะส่งมอบเด็กๆคืนให้พี่เด่นนะคะ อีก อีกไม่แน่ใจว่าอีกกี่ตัว เพราะว่า เอ่อ พี่เด่นเอาไปเล่นก่อนหน้านี้นะคะ
ดู
แล้วมัน work
ดุทุกตัว
มันได้มันปังก็เลยเดี๋ยวจะส่งไปให้พี่เด่นเล่นอีกนะคะ
บอกว่าทำไมกรงมอมจัง มอมนะครับกรงมอมมาก นะครับกรงมอมมากมันมอมนะครับ
อ๋อแล้วพี่ไปยุ่งกับเขาตอนเขากำลังจะคูเขามองหน้าเลยเห็นไหม เอาเข้าตามออกไปข้างนอก
ทำไม
เอาออกไปถ่ายเสียงอื่นข้างนอก โอ้โนเนมหนูจะออกไปหรอ ไปโนเนมไปไปข้างนอกไหม โนเนมก็ลูกเจ้าโอ่งนะคะทุกคนตัวนั้นยังไม่มีชื่อนะคะน้องยังไม่มีชื่อ
โนอ่า โนเนมครูก้อมด้วยนะครับครูอ่างมีหลุดครูอ่างด้วยครูก้อมด้วย
โอเค ครูอ่างครูก้อมเดี๋ยวไปรอดูเข้าตังกันนะคะ
ครูมั่วไปหมดนะครับโนเนม
วันนี้วันเดียวหนูขอหลายคลิปหน่อย ลูกคือใคร เจ้าเข้าตังนะคะเป็นลูกเจ้าโอ่งนะคะทุกคน
โอ้โหเปื้อนมากเลยนกเก่าเก็บเห็นไหมเนี่ยดูทุกคน
เข้าตังอะตอนแรกพี่อ้วนคิดจะเอาทำนกต่อแต่ เขาเป็นแบบนี้แล้วก็เลย
หล่อมาก หล่อมากครับทุกคนก็มีคลิปทั้ง ผมตัวผมเองนะผมตัวเนี้ยผมเห็นยกปีกทั้งข้างเดียวทั้งสองข้างแล้วแต่อารมณ์เขา
อืม
นะครับแต่ยกทุกตับที่ผมเจอกับเขา
กับหนูไม่ยก
นะครับ
เพราะว่ากับหนูจะห่วงเล่นมากกว่า
และยกเฉพาะตับแรกนะ
ใช่
ผมเจอกับเขาสมมุติว่าวันนี้เดินผ่านเขา เขาก็คูยกปีก
อืม
แต่ถ้าเดินย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่งไม่คู
ไม่เอาแล้ว
แต่พอถ้าสมมุติว่ากลางวันเดินมาเจอเขาอีกเขาก็คูยกปีกอีก
อืม
ตอนเย็นมาเจอเขาอีกก็คือจะหน้ากัน
<laughs>
แค่ตับแรก นะครับ
กับพี่ยังตีอยู่ไหม
ตี อู้ หล่อมากเลยครับนกตัวนี้เนี่ยดู โอ้โหโอ้โหจิกจิกเป็นเยี่ยวเลยเอ้า
<laughs> ปิดประตูให้หนูหน่อย
แต่ตัวตัว ตัวเขาก็จะไม่ไม่อ้วนนะครับตัวเขาก็ไม่ไม่
ไม่เหมือนปีใหม่
อ่าไม่เหมือนปีใหม่ไม่เหมือนอีกตัวที่ยกปีกนะครับ
อืมเอาปีใหม่มาแขวนข้างๆได้ไหมนี่หรือคนละสไตล์
คนสไตล์ตัวนี้เสียงเสียงเสียงกลางๆนะครับไม่
เดี๋ยวแขวนต้นไม้ให้ได้ยินเสียงให้ฟังนะคะว่าเสียงเขาเป็นยังไงนะคะ
ไม่ใหญ่มาก เดี๋ยวสับ สับนกก่อนนะครับ
เดี๋ยวสับนกเดี๋ยวเอาสับนกเดี๋ยวสลับที่นะคะเดี๋ยวเอาเข้าตังมาไว้นู่นเข้าตังมาหาแม่มาเข้าตัง เข้าตังเข้าตังมาหาแม่เร็ว อีพ่อยกไม่ไหวแล้วยกกรงไม่ไหวแล้วจ้า
หิว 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 อ่ะเดี๋ยวมาฟังเขาโยนกันดีกว่า
ชะเง้อชะเง้อชะแง้มอง
เอาหิว ฟังเขาโยนครับ
เดี๋ยวมาฟังเสียงรอฟังเสียงเขากันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะ เขาตามมาหาแม่มา ของขนเต็มกรงเชีย
ถอยออกมาฟังเขาโยน โยนหรือจะเรียกเดี๋ยวก็รู้
จะโยนหรือจะเรียก เต็มกรงเลยอ่ะ หัวยังเป็นจุกเหมือนเดิม ถ่ายขนอยู่นะคะทุกคนขนหลอดเต็มหน้าเลย เข้าตัง เข้าตัง เข้าตังมาหาแม่เร็ว เร็ว เร็ว เข้าตังอ่ะ นกเก่าเก็บนะคะ ป้ายชื่อยัง มียักเยื่อยักใยติดเลยค่ะทุกคน ต้องขอโทษด้วยนะคะ อาจจะสกปรกไปบ้างเพราะว่าหนูกับพี่อ้วนไม่มีเวลาจริงๆค่ะ เข้าตัง เข้าตังเร็วเร็ว เร็ว เร็ว เข้าตังเร็ว โอ้ย โดนลูกจิก อร่อยเหรอ หืม เจ้าข้าวตังนะคะ เป็นลูกเจ้าโอ่งนะคะ น้องของเจ้าปีใหม่ ตอนนี้พี่อ้วนกำลังไล่ฝึกลูกเจ้าโอ่งขึ้นเป็นนกต่อนะคะ เจ้าขุนฝึก เอ้ย เจ้าขุนศึกเอ้ย เจ้าข้าวตังเอ้ย เจ้าปีใหม่เอ้ย เจ้าโนเนมเอ้ยนะคะ หลายๆตัวนะ เรากำลังไล่ๆฝึกอยู่นะคะ แต่ที่ฝึกช้าเพราะว่ารอให้เขาอายุได้ ให้เขาคึกนะคะ ถึงเริ่มฝึก ข้าวตัง ข้าวตังเร็ว เร็ว ชอบหันหลังให้ หันหลังให้ตลอด ข้าวตัง อันนี้เรียกแล้วก็เปลี่ยนใช่ปะ ข้าวตังเอา ข้าวตัง เร็ว ตัวเนี้ยความจริงอ่ะ ต้องบอกว่าข้าวตังอ่ะ พี่อ้วนอ่ะ จะเอาทำนก ต่อ
ข้าวตังยืนที่หนึ่งกุกนะ ถ้าจำไม่ผิดนะทุกคน
อืม
เพราะพี่
โอเคค่ะ เออ อะไรอย่างนั้นล่ะลูก
เพราะเพราะว่าพี่โอ่งให้ลูกได้
ขัดแล้วปีกขัดแล้วปีกขัดแล้ว
นี่นี่คึกคึกคึกอือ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 เพราะว่าพี่โอ่งให้ลูกได้ทุกทุกกุกเลยนะครับ
อืม ยังไงก็ฝากเขาตังไว้ด้วยนะคะทุกคน
ก็เขาตังเป็นลูกพี่โอ่งที่ เอ่อเขาเรียกอะไรจะเรียกเทพนมได้
ครบเครื่องเหมือนกันนะ
จะเรียกเทพนมได้ไหมหรือเรียกบางไพ
บางไพไปกัน บางไพไปก็ได้
เอาง่ายๆบางทีก็บังบางทีก็เป็นบังนะครับบางทีก็เป็นเทพ
บางไพเทพนมได้ไหมอ่ะ อืม
แล้วแต่อารมณ์นะครับ
อืม
ก็เขาจะยกเฉพาะตับแรกตับเดียวนะก็เอาเป็นว่าถ้าดูแล้วชอบ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ก็
ถ้าดูแล้วชอบก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะคะ
แต่นกชุดนี้ขึ้นพะเนียดแล้วขันเลยนะ ขันเลย
แต่จะฝึกหรือเปล่าตัวเนี้ย
ไม่ฝึกแต่ขึ้นพะเนียดแล้วขันเพราะว่านกชุดนี้มีพร้อมกันอยู่ประมาณ
<laughs>
หนึ่งสอง สามสี่สี่ตัว
ลูกเจ้าโอ่งล้วนๆเลยนะทุกคน
สี่ตัวนะครับขึ้นพะเนียดครั้งแรกขันทุกตัวเลยนะครับหมายความว่าเราใส่พะเนียดปุ๊บแล้วแขวนต้นไม้ขันทุกตัว
อืม อืม
แอน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับเรา
เอาไม่เกี่ยวไง ก็ใส่พะเนียดนะครับเราใส่พะเนียดแล้วก็แอนแอนเลยนะครับไม่ใช่ไง
ก็ ไม่เกี่ยวก็ยังไงก็ฝากเข้าตังไว้ด้วยนะคะ บอกแล้วว่าสายเจ้าโอ่งอ่ะ ใครมีไว้ครอบครองอ่ะ ระวังไว้ให้ดีๆ
ใช่มีอะไรแปลกๆทุกตัวนะครับ
เออ
ก็
นี่ก็เพิ่งมาเป็นเทพนมเนาะ
ใช่ครับก็โนเนมก็บางทีก็หลุดครูอ่าง
ครูกล้อมอืม
บางทีก็หลุดครูก้อมนะครับก็คือครูพยางค์เดียว
อืม อืม
นะครับบางทีก็ครูสามพยางค์
อืม ก็งงเหมือนกัน
อะไรของเขาไม่ไม่รู้นะครับก็
ขุนศึกก็ตอนนี้เหมือนจะหลิ่วเฟืองใช่ปะหรือหลิ่วตัน
อ่าขุนศึก ขุนศึกหน้าอ่าขุนศึกเป็นริ้วเฟืองนะครับขุนศึกเป็นริ้วเฟือง
อืม ติดพ่อ
นะครับ
แต่เสียงติดแม่
ก็เอาเป็นว่าชอบ ก็
เฮ้อไม่ใช่ มันจะชอบก็ซื้อไม่ได้ เพราะเราไม่ได้เปิดขาย ติดนะน่ะ ติดคำว่าชอบก็ซื้อนะน่ะ
เปิดการตายแล้วกัน
เออ
ถ้าราคาคุณรับได้ในเปิดการตายเราก็ต้องยอม
อืม
นะครับเปิดการตายไว้ที่หนึ่งหมื่นบาท
อืม
นะครับการป่วย
อืม
แต่ถ้าคุณ ดูแล้ว ชอบราคาการตายคุณก็ปิดแต่ผมไม่ได้เต็มใจเปิดแบ่งนะ
อืม
เอาเป็นว่าพูดอย่างนี้ดีกว่า
ไม่ได้เต็มใจเปิดแบ่งดูสภาพใต้กรงเพราะว่าไม่อยากเข้าไปวุ่นวายกับเขามากมายนะคะ
ก็เดี๋ยวจะหาแม่เทพนมใส่
อือหือเพิ่งแบ่งแม่เทพไปจะหาแม่เทพใจอีกแล้ว
นะครับ จะหาแม่เทพใส่ก็อ่ะเปิดการป่วยไว้ที่หนึ่งหมื่นบาทเผื่อ
อืม
ใครชอบราคาการป่วยแต่
อืม
ขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้ซีเรียสกับตัวนี้เนาะเป็นนกที่
ก็ถามว่าถ้าขายไม่ได้เดือดร้อนไหม เขาอยู่กับเรามาเข้าตังนี่จะสองขวบแล้วเนี่ย
เป็นนกที่มีจุกอยู่บนหัวนะครับ
เขาดื้อไง
อ่าเมื่อก่อนดื้อมากนะครับนกตัวนี้เมื่อก่อนโคตรเปรียวนะครับ
ใช่
แล้วผมก็ทำให้เขาเชื่อง
เชื่องกับหนูด้วย
เชื่องแล้วตอนนี้เชื่องมากนะครับตอนนี้ใช้คำว่าเชื่องมากนะครับ
อันน่ะ
ยังศีล บอกกันป่วยหนึ่งหมื่นบาทขันเลยโอ้โหอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงขันเขาดีกว่า
ฟังแล้ว
ไป
เราฟังแล้วไม่ใช่หรอ เราฟังแล้ว
ฮะ
นี่เราจะปิดคลิปแล้วอืม
ไง อ่ะงั้นก็
อืม
ฟังไม่ฟังตกลงจะขันให้ฟังไหม ขันไหม ขันไหม ไม่แย่งซีนนะ
จะขันให้แม่ฟังไหมหาแม่เร็ว
ขี้อ้อนนะครับ
เอาแม่เจ็บนะแม่เจ็บนะเบาๆนะแม่นะ
ผิดมือแล้ว
แม่นะไม่ใช่พ่อนะ มันนึกว่าพี่นะน่ะเข้าตังมันนึกว่าพี่
อืม ก็โอเคทุกคนก็ อ่าอันนี้คือข้าวตังแต่อีกตัวที่ยกปีกคนละตัวกันนะทุกคน
คนละตัวกันลายสก๊อตอีกตัวหนึ่งนะ
มียกปีก มียกปีกสองตัวนะครับ
อืม
แต่ตัวนั้นน่ะยังไม่เห็นยกปีกสองข้าง แบบไม่สุดอ่ะ
ตัวนั้นน่ะเปิดแบ่งไปแล้ว
แล้วตัวเนี้ย
รอบหนึ่ง
ตัวเนี้ยเห็นยกสองข้างบ่อยมากสำหรับผมนะตัวผมเอง
ใช่
แล้วก็ตัวเนี้ยเสียงจะซอฟต์กว่าตัวนู้นตัวนู้นเสียงเหมือนปีใหม่ตัวหุ่นเหินเหมือนปีใหม่แต่เพียงแต่ว่ายกปีกเท่านั้นแหละ
อืม
อ่ะโอเค
ระบังลูกทำไมเนี่ย
โอเคทุกคนก็
ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้หนูกับพี่อ้วนด้วยนะ
ครับผมโอเคครับ
ฝากเข้าตังไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อๆด้วยนะคะ
ครับผมโอ เค
bye bye ค่ะทุกคน bye bye ค่ะมอง
บ๊ายบาย บ๊ายบายลูก
มองด้วยสายตาที่อาฆาตมาก
ไป
ไป